อย่าปลูกหอมนะครับ ถ้าคุณยังหาแม่ค้าดีๆไม่เจอนะครับ แม่ค้าที่ดีเรื่องที่หนึ่งอย่างเช่นช่วงนี้ราคาหอมถูกมากนะครับ แม่ค้าที่ดีจะไม่ทิ้งเรานะครับ เขาจะมาช่วยเราซื้อนะครับ ข้อที่สอง แม่ค้าที่ดีคือเวลาเหมาหอมเราไปแล้ว แล้วหอมราคาลง แม่ค้าจะไม่หักคอเรานะครับ จะต้องจ่ายเงินเราเต็มจำนวนนะครับ และข้อที่3ต้องหาแม่ค้าที่เงินดีเงินชัวร์ ซื้อแล้วจ่ายเงินครบ จ่ายเงินเต็ม ถ้าจะดีมากคือเวลาซื้อหอมเราแล้ว เอาไปขายได้กำไรมากๆ และเอามาโปให้เราอีก เอามาเพิ่มให้เราอีก นี่คือแม่ค้าที่สุดยอดนะครับผม ถ้าชอบความรู้จากแสงเหนือ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เกษตรแสงเหนือพารวย หรือในเพจแสงเหนือเกษตรพารวย